สวัสดีค่ะ วันนี้ในช่อง Knowledge Land ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการรักษาประจำเดือนของใครที่ไม่มานานแล้วนะคะ หลายเดือนเลย หรือสำหรับใครที่ประจำเดือนมาค่ะ แต่มาแบบหยุดหยุดมามาค่ะ ใครที่ประจำเดือนมาทุกปีแต่มาไม่ตรงวันคือเลยไปหน่อยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับใครที่ประจำเดือนไม่มานานแล้ว ก็ก่อนที่จะไปหาหมอก่อนที่จะไปปรึกษาหมออยากจะให้ลองวิธีนี้ดูค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีสมุนไพรค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนนะคะ ลองกับตัวเองดูแล้วค่ะ ได้ดื่มดูแล้วนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ ก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนได้ทราบนะคะ ทุกคนจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มคำว่าติดตามค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มานำเสนอการรักษาแบบวิธีสมุนไพรให้คุณได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ อย่างแรกเลยเราก็จะเอาหม้อไปตั้งไฟนะคะ หม้อร้อนแล้วก็ใส่น้ำเข้าไป 2 แก้วค่ะ น้ำเปล่า 2 แก้วค่ะ แล้วก็เมล็ดยี่หร่าสีเขียว 2 ช้อนค่ะ ใส่น้ำตาลโตนดเข้าไปด้วยนะคะ ประมาณก้อนเล็กๆค่ะ ต้มค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำ2แก้วเหลือน้ำ1แก้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ พักเอาไว้ 2 นาที แล้วก็นำใส่แก้วค่ะ แนะนำให้ดื่มร้อนๆหลังอาหารเช้านะคะ ถ้าเป็นไปได้ดื่มเสร็จก็อยากให้พักผ่อนค่ะ ห่มผ้านะคะ จะได้อุ่นๆ เพราะว่าตัวยานี้มีฤทธิ์ร้อนค่ะ ถ้าเราได้พักผ่อนแล้วห่มผ้าด้วยก็จะเห็นประสิทธิภาพที่ดีขึ้นค่ะ ดื่มแค่วันแรกแก้วแรกก็รู้สึกแล้วนะคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ประจำเดือนจะมาแน่นอนค่ะสำหรับใครที่ประจำเดือนไม่มานานแล้ว ก็แนะนำให้ทำ3วันติดต่อกันนะคะ อยากจะนำเสนอข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งค่ะ ก็คือว่าวัยทองค่ะ วัยทองทุกคนเนี่ยจะมาอยู่เฉลี่ยแล้วนะคะ ผู้หญิงเราจะเจออยู่ที่อายุ 45-55 ปีค่ะ ข้อมูลดีๆการรักษาด้วยสมุนไพรเราจะเอามานำเสนอเรื่อยๆนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้มีสุขภาพร่างกายและระบบที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ